สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NC นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยผมจะมารีวิวเป็น So-Do Chonicle Kamen Rider Faiz ครบรอบ 20 ปี Paradise Regained Set 02 นะครับผมอันนี้เป็นเซตที่ 2 นะ เดี๋ยวเซตแรกก็เดี๋ยวจะตามมานะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าโชโด ส่วนมากผมอาจจะแกะไปหมดแล้วนะครับผมก็รวมถึงอันนี้ด้วยนะครับผมก็แกะไปแล้วนะเราจะมาเริ่มดูกล่องกันก่อนนะครับผมก็แน่นอนว่าเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับผมอันนี้เป็น P-Bandai นะ นี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับโล่งๆเลยอย่างนี้นะครับ ไปดูข้างในดีกว่าเนาะข้างในนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่ว่าจะแปลกหน่อยนะครับผมมันมาเป็นโทนแบบว่าสีแดงน้ำตาลน้ำตาลนะส่วนมากที่ผมเคยเห็นจะเป็นแบบว่าขาวดำนะครับผม ขาวดำเทาประมาณนั้น ก็ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น ชื่อเขานะแล้วก็จะเป็น Kamen Rider Faiz กับ Kamen Rider ตัวใหม่นะครับผมที่ออกมาใน The Movie นะ Kamen Rider Milk ครับผม นี่ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับด้านล่างครับนี่แกะแล้ว <laughs> ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็น Kamen Rider Milk อีกด้านข้างหนึ่งแน่นอนว่าเป็น Kamen Rider Faiz นะครับผม ด้านหลังนะครับก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ประมาณนี้กล่องแล้วเราไปดูตัวกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้นะครับผมของทั้งกล่องก็จะมีเท่านี้เลยนะครับก็สติกเกอร์ผมติดไปหมดแล้วเนาะ <laughs> ต้องบอกว่าสติกเกอร์ชุดนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะชุด 01 อ่ะโคตรเยอะเลยนะครับผม เป็น P-Bandai ที่แบบสติกเกอร์เยอะมากแล้วแบบว่าจุดเล็กๆเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอะไรก่อนดี เอาเป็นพระเอกของงานก่อนเลยดีกว่านะ Kamen Rider Faiz นะครับผม จะได้อธิบายด้วยว่า จุดแตกต่างกับชุดปกติมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวก่อนนะ ก็นี่มาเป็นฐานนะครับมีฐานเขาจึ๊บ เดี๋ยวผมให้ดูตัว จึ๊บ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ต่างกับตัวธรรมดาเท่าไหร่นะครับผมจะต่างก็คือว่าตัวนี้จะลงสีเยอะกว่าเนาะคือลงสีเยอะกว่าคมกว่านะ ก็ ลงมาค่อนข้างที่ว่าจะเกือบ สมบูรณ์ 100% เลยนะประมาณแบบ 95% นะครับผมนี่มีสติกเกอร์นิดหน่อยเนาะนี่ตรงนี้สติกเกอร์นิดหน่อย ตรงสีแดงนี่คือเขาลงสีหมดแล้วนะครับผมตรงขานี่ก็นิดหน่อยสติกเกอร์เนาะ นี่ ทำดีก็ทำได้นะครับ <laughs> ก็จริงๆตัวก็คือเขาก็จะมาเป็นตัวใช่ไหมแล้วก็มาเป็นเข็มขัดนี่แล้วก็อันนี้ คือถอดได้นะครับผมเป็นเวลาใช้ท่าไม้ตายนะนี่ส่วนด้านนี้ก็เป็นสนับมือนะครับนี่ถอดได้นะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ว่าต่างจากชุดธรรมดานะครับผม พวกมือนะถ้าเป็นชุดธรรมดาตรงเล็บเขาก็คือว่ารู้สึกว่าจะเป็นแค่มือกลางนะครับผมที่ว่าจะลงเป็นสีเทาเนาะนอกนั้นจะไม่ลงสีเลยนะครับผมแต่ว่าชุดนี้คือจะลงสีทุกมือนะครับทุกข้างเลยนะเป็นสีเทานะนี่อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของไฟเลยเรามาเริ่มจากพวกอุปกรณ์เข็มขัดกันก่อนแล้วกันนะนี่อันนี้ก็เป็น เข็มขัดแบบกำลังคือถอดแล้วนะถอดโฟนออกมานะครับผมนี่ประมาณนี้นะเอาไว้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นแบบเสียบโฟนไว้แต่ว่าเปิดนิดนึงแล้วก็เหมือนว่าเปิดปุ๊บแล้วกดท่าไม้ตายอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊บแล้วปิดแล้วก็ exit shot จีดประมาณนั้นนะครับผม ส่วนรายละเอียด detail ก็ ค่อนข้างที่ว่าจะโอเคเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับผมถึงจะจุดเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแต่ว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็นี้เป็นโหมดปืนนะครับ นี่โหมดปืนเปี้ยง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 นี่สวยอยู่นะด้านหลังนะครับเป็นสัญลักษณ์ไฟนะ ต่อไปเป็นปืนแต่ว่าเสียบไอ้ท่าไม้ตายเอาไว้นะครับผม นี่เป็นอีกโหมดหนึ่งเวลาใช้ท่าไม้ตายก็แบบนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมไม่ค่อยเห็นเขาจะใช้เท่าไหร่นะครับผม รายละเอียด detail ปืนนี้ก็จะเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับแค่ว่ามีข้างบนมาติดเพิ่มนะ ถอดไม่ได้นะข้างบน แล้วก็อันนี้เป็นเข็มขัด แบบถอดชิปนะครับผมเพราะว่าไฟอ่ะเวลาเขาจะใช้ท่าไม้ตายเขาจะถอดชิปเนาะเพื่อที่ว่าจะไปเสียบกับอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนี่สนับมือใช่ไหมนี่คือเขาจะถอดชิปมาใส่ปุ๊บเพื่อที่ว่าจะใช้เป็นโหมดสนับมือนะครับผมนี่ ตุชิงต่อยอย่างงี้ อันนี้ก็สวยดีนะครับผมสนับมือ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์หมดเลยเนาะ อันโคตรเติบนะครับอันใหญ่มาก แล้วก็ต่อไป เป็น ที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับผมแบบเสียบชิปแล้ว ถ้าเรายังไม่ได้เสียบชิปในเรื่องคือเขาก็จะปิดอย่างนี้นี่ตรงข้างล่างคือมันจะดันขึ้นไปเนาะพอเสียบชิปปุ๊บตรงนี้มันจะดีดออกมา ตึ้งมันจะดีดออกมานี่คือพร้อมใช้แล้วแล้วเขาจะเสียบไปที่ขาตึ๊กตึ๊กนี่เดี๋ยวเสียบให้ดู จะเสียบไปที่ขางี้ ฟาบฟึบฟึบนี่โคตรเท่ แล้วก็จะใช้ท่าไม้ตายนะครับ ต่อไปนี่มาดูดาบกันดีกว่านะครับผมอันนี้เขาจะดึงมาจากแฮนด์มอไซค์เนาะ แล้วก็เป็นแบบเสียบชิปแล้วนะครับนี่ เห็นไหมลูกเล่นเขาถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ในเรื่องแบบว่าเขามีการแบบว่าเล่น ชิปนะ เพื่อที่ว่าจะเอาแบบว่าถอดไปเพื่อใช้กับอาวุธต่างๆเนาะ โคตรดี นะครับผม ดาบก็สวยดีนะครับ ตรงนี้ก็จะลงสีมาเลยเนาะ รู้สึกว่าธรรมดาจะไม่ลงสีมาให้นะครับ ดาบ ต่อไป นี่เป็นข้อมือเพื่อที่ว่าจะเอาไว้เปลี่ยนนะครับผมแบบว่าใส่นาฬิกาพร้อมที่จะใช้โหมด Excel นะครับผม นี่ เข็มขัดก็รายละเอียด detail ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเพื่อนๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ คือไปนานๆอ่ะสติกเกอร์มัน ต้องมีแบบว่าตามกาลเวลาเนาะคือยังไงก็หลุดก็เหลืองนะครับผมต่อให้เก็บดีแค่ไหนนะ อันนี้ก็คือว่าเป็นจุดด้อยนะครับผม ที่ว่าค่อนข้างที่จะน่าจะเสียดายเนาะผมเสียดายมากนะครับ ยกเว้นว่าเพื่อนๆแบบว่ามีฝีมือในการทำสีนะ ก็เอาไปทำสี very good เลยบอกเลยเพื่อนๆ คือรายละเอียด detail อ่ะเขาทำมาดีอยู่แล้ว เหลือแค่ว่าลงสีให้มันเนียบแค่นั้นเอง ต่อไปก็มาเป็นมือนะครับผม ก็ที่มือที่ผมใส่ยูก็จะเป็นมือแบบว่ากำอาวุธนะนี่ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวธรรมดา ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับผม แต่นี้ตัวพิเศษคือเขาจะลงสีมาเลยเนาะนี่คมกริบเลยนะครับผม ต่อไปเป็นมืออะไรดี เป็นมือชี้นะครับผมนี่ มือชี้ก็ซ้ายขวา เกือบชี้เกือบชี้นะ ไม่ใช่มือชี้กำลังกดถ้าไม่ตายเพื่อนๆ นี่ เอาว่าเล่นกับคู่กันนี้เลยปุ๊บเปิดแล้วก็ทำท่าจิ้มอย่างนี้ ไง อย่างเท่ แล้วก็ลงสีเล็บมาให้แล้วนะ สวยดีนะครับผม แต่เอ๊ะทำไมไม่ลงนิ้วอื่นมาด้วยนะ อะไรเนี่ย ทำทั้งทีไม่ทำให้มันดีๆไปเลยครับ ก็เป็นมือกำนะครับ มือกำนี่ มือกำแบบไม่มีรูนะ แล้วก็ลงสีนิ้วโป้งมานะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นมือแบนะครับ นี่มือแบก็ลงสีนิ้วทุกนิ้วนะครับ ของไฟที่มีก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไป เรามาดู Kamen Rider Milk กันดีกว่านะครับ อันนี้ในตัวธรรมดาไม่มีนะครับผมมาแบบในชุดพิเศษเท่านั้นนะครับผม P-Bandai นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนเลยดีกว่า สวยดีนะครับ ถ้าไม่ตายของเขาก็ต้องบอกว่าเหมือนกับทุกอันนะครับผมเหมือนกับตัวธรรมดาของไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นไคซาเป็นเดลต้าอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าไฟก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เนาะเป็นสัญลักษณ์เนี้ยเป็นวงกลมปุ๊บแล้วก็เป็นขีดออกมาเนาะแบบว่าเอาไว้ถ่ายภาพเท่ๆนะเวลาใช้ท่าไม้ตายนะครับส่วนไคซาก็จะเป็น X อย่างนี้ แล้วก็เดลต้าก็จะมีนะ คือมิวท่าไม้ตายเขาก็จะมาแบบนี้เลยโดดๆเลยนะครับ เรามาดูตัวงานกันดีกว่านะครับผมก็มากับฐานนะสลักเอาไว้มาซื้อเดิมมิลนะครับผม นี่ รายละเอียด detail ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแต่ว่าสติกเกอร์ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะตัวนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมนี่ เท่เลยตัวนี้ ล่ำๆนะครับผมจะมีคนแปลงร่างเป็น2คนนะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงกับไซบอร์กนะครับ <laughs> รายละเอียด detail ดีมากนะครับผม ดีเพราะสติกเกอร์นั่นแหละ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยชอบตรงตีนเท่าไหร่นะนี่ตรงตีนมันแบนๆอ่ะเหมือนแบบว่าโดนเหยียบเลย แบนแตะเลยไฟก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แบนแต่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะออกโล้นๆไปหน่อยนะผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องอ่ะด้านหลังอ่ะเขา ในเรื่องอ่ะมีสีหรือเปล่านะครับผมแต่เนี่ยคือมาโล้นๆหน่อยเนาะมีแค่ตรงเกาะไหล่เท่านั้นที่ว่าจะแปะสติกเกอร์นะครับ แล้วก็คือมีนิดๆหน่อยๆเป็นสีเทานะแซมๆนะครับเป็นสีเงิน สีเงินสีเทานะครับ โดยรวมก็สวยดีนะครับผมคาเมนไรเดอร์มิว เดี๋ยวเรามาดู ของมิวกันว่ามีอะไรมั่งนะที่ได้มานะครับผมเป็นอาวุธของเขานะครับนี่เป็นมีดสั้น2อันนะครับ อันนี้จะสามารถเก็บไว้ตรงไหล่ได้นะครับเป็นมีด2อันเนาะนี่เดี๋ยวผมเก็บให้ดูอันนึงนะ นี่มันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย แต่นั้น อารมณ์เหมือนแบบคาเมนไรเดอร์การ์แท็กเลยเนาะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็เหมือนจริงเพราะว่าไอ้มีดเนี่ยสามารถที่ว่า เอามารวมกันได้นะครับผมคือในเรื่องเขาจะประกอบกันอย่างเงี้ยปุ๊บเพื่อนแล้วก็จะกลายมาเป็นอันนี้นี่ <laughs> ประกอบมีดเหมือนการแท็กเลยแต่การแท็กให้เป็นกรรไกรเนาะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นมีดแบบเป็น มีดหั่นหมูนะครับผม ว่าไปนั่นมีดหั่นหมูอะไร สวยดีนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์ทั้งรุ่นเลยนะแล้วก็นี่อีกหนึ่งจุดที่ว่าผมไม่ค่อยชอบก็คือว่าเพื่อนๆเห็นตรงสีดำไหมครับคือมันเป็นสติกเกอร์เนาะคือถ้าสมมุติว่าเราเอาไปจับเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยังไงก็เละนะครับผม เพราะว่างางเข้างางออกมันถูกับตรงสติกเกอร์เนี่ยเละนะครับก็ได้มีดมา3เล่มใช่ไหมแล้วก็เป็นมือนะครับผม ที่ตัวเป็นมือกำอาวุธนะครับผม คาเมนไรเดอร์ตัวนี้จะไม่ได้มีสีเล็บเหมือนกับไฟนะครับ คือเป็นสีดำโล้นๆเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นสติกเกอร์แปะด้วยไม่เหมือนไฟนะไฟลงสีแต่นี้ไม่ลงนะ เสียดาย แล้วก็เป็นมือแบนะครับ นี่เป็นมือแบ นี่ซ้ายขวานะครับผม แล้วก็เป็นมือ จิ้มโทรศัพท์มือจิ้มโทรศัพท์แล้วก็ประมาณชี้ก็ได้แหละเนาะแบบชี้หน้า มือชี้มือจิ้มนะครับ แล้วก็เป็นมือกำนะครับผมมือกำแบบไม่มีรูเนาะ แต่ผมรู้สึกว่ามือกำของมิวอาจจะสวยกว่าไฟเนาะ เดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะเพื่อนๆ เนี่ย ของมิวเขาจะทำมาเป็นร่องเนาะแต่ว่าของไฟนี้ <laughs> ดูดิเพื่อน โอ้ไม่สวยเลยอ่ะ เพราะว่าน่าจะเอามาจากตัวธรรมดาแหละเพื่อนๆตัวธรรมดาก็คือมือมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเขาถนัดเรื่องการย้อมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไฟอ่ะจะเสียดายอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ให้ทำให้ตายมาให้เนาะนี่แบบเนี้ยเป็นสีแดงนะครับผม ไม่ได้ให้มือ ก็โชโดชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาฟังความรู้สึกกันดีกว่านะครับผมความรู้สึกของผมนะก็คือว่าสำหรับผมอ่ะถือว่าโอเคเลยนะผมชอบนะครับผม ด้วยความที่ว่า ของได้มาเยอะมากนะครับผมนี่ได้มาเยอะเลยแล้วก็ราคา ถือว่ากลางๆนะครับผมราคานี่ระดับกลางๆเนาะถ้าไปเทียบกับ เดซัสไอชุดที่ผ่านมาคืออันนั้นคนละเรื่องเลยเพื่อนๆอันนั้นสูงลิ่วเลยแต่อันนี้คือจับต้องได้เนาะแล้วก็คือยิ่งขายแยกอะราคาไม่แพงเลยนะครับผมไม่ค่อยแพงนะครับ คือคุ้มเลยอะตัวนี้ได้มาก็คือคุ้มไม่เสียดายเท่าไหร่แต่ว่าไอเดซัสรู้สึกเสียดายเสียดายยังไงไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเก็บไฟอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ของต้องมีนะครับผมทั้ง2ชุดเลย01 02นะครับผมคือถ้ามีก็คือครบละจบเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง NC นะครับ ก็ก่อนไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะก็ มันใกล้จะสงกรานต์แล้วถ้าสงกรานต์ก็ถ้าเพื่อนๆเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองนะสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ว่าคอยติดตามช่อง NC มาตลอดนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับก็ระหว่างนี้ก็ดูคลิปช็อตของผมไปก่อนนะ NC บาย
愛に傷ついた。